ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ FC พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกท่านนะฮะ ก็วันนี้อีกหนึ่งวันนะฮะ ลุงลพบุรีก็คงจะนำพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะฮะ มาทำคลิปให้ ทุกท่านได้ร่วมเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะ ก็องค์นี้ก็เป็นองค์ที่3นะฮะองค์ที่3ทำมาแล้ว2คลิปนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่3นะเป็นองค์ที่3ก็พิมพ์ฐานคู่เหมือนเดิมนะฮะ ก็ ลุงลพบุรีก็คงจะทำทีละองค์นะฮะ ไม่อยากทำหลายองค์นะเพราะหลายองค์แล้วมันยาวนะฮะ ทำทีละองค์นะแล้วก็คิดว่าพยายาม จะให้ความชัดเจนและกระจ่างมากที่สุดนะข้อมูลในองค์พระนะวันนะนะแล้วก็เขาเรียกว่า วันนะนะมวลสารนะลุงลพบุรีจะเน้นตรงนี้นะวันนะกับมวลสารเพราะว่า วันนะกับมวลสารมันเป็นตัวการันตีนะเป็นตัวการันตีพระนะว่าได้อายุไม่ได้อายุนะ ส่วนเรื่องพิมพ์นะเรื่ององค์ประกอบภายนอกทั้งหลายนะ ของพระนะลุงลพบุรีจะไม่เน้นนะลุงลพบุรีจะให้ดูว่ามันใช่ไม่ใช่ก็แค่นั้นเองนะ ลุงลพบุรีจะเน้นวันนะมากกว่าคือความเก่าเนื้อมวลสารของเขานะฮะ รวมทั้งมวลสารในเนื้อองค์พระด้วยนะ กับวันนะความเก่าองค์พระนะมันจะต้องไปด้วยกันนะเพราะมันเกิดพร้อมกันนะ ส่วนเรื่องพิมพ์จะเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ยให้เราดูนะว่ามันเป็นพิมพ์ใช่ไม่ใช่นะเนี่ยอย่างองค์นี้นะให้ท่านดูนะพิมพ์ฐานคู่วัดระฆังนะ ที่ลุงลพบุรีพูดว่าวัดระฆังเพราะว่า มวลสารกับวันนะนะมันเป็นของวัดระฆังนะ ถ้าบางขุนพรหม มันจะไม่เป็นลักษณะนี้นะบางขุนพรหมความแตกต่างจากวัดระฆังนะถ้าพิมพ์ฐานคู่นะ ลุงลพบุรีก็จะชี้ให้ดูนะว่า1ซุ้มนะ บางขุนพรหมนะซุ้มจะเล็กกว่านะไม่หนาขนาดนี้2องค์พระนะจะบอบบางกว่านี้นะบางขุนพรหมนะให้ท่านไปดูในคลิปต่างๆได้นะ บอบบางกว่านี้นะแล้วเนื้อนะจะไม่ค่อยฟูนะ เนื้อบางขุนพรหมนะออกแน่นนะแห้งนะ ลุงลพบุรีก็ชี้ให้ดูความแตกต่างนะ แล้วก็3นะก็คือให้ดูใบหูนะเนี่ยใบหูข้างบนนะเห็นไหมหูซ้ายหูขวา เราจะเห็นว่ามันคล้ายๆมันเขาเรียกว่างอนออกมาด้านข้างนะเนี่ยบนสุดนะ และให้ดูนะว่าหูขวาจะสูงกว่าหูซ้ายนะเนี่ยใบหูนะ แล้วหน้าของท่านนะจะไม่ใช่หน้ากลมนะออกเสี้ยมๆเหมือนหน้าตั๊กแตนนะ เขาเรียกว่าเหมือนทรงแบบเขาเรียกว่าทรง สมเด็จวัดระฆัง กำแพงเพชรอะไรพวกนั้นนะ เนี่ยพุทธศิลป์กำแพงเพชรนะแล้วคราวนี้ให้ดูซุ้มนะซุ้มนี่สำคัญนะจะเป็นคล้ายๆกลวยนะออกหนาๆนะ แล้วก็ชนข้างบนนะเนี่ยเห็นไหมแล้วไหล่นะให้เราดูนะด้านนี้นะด้านขวานะจะสูงกว่าไหล่ซ้ายด้านซ้ายจะออกคล้ายๆมนๆนะไหล่จะตกลงมามนๆนิดๆนะเห็นไหมไหล่ขวาจะสูงกว่า นะช่องแขนซ้ายขวาเราไม่ต้องไปดูนะแต่คราวนี้ให้ดูแขนซ้ายนะจะเหมือนหักศอกนิดๆเห็นไหมเนี่ยมุมเนี้ย และการนั่งนะคือสมาธิเพชรนะฮะ เนี่ยแล้วให้ดูนะอกล่องนะอกล่องนะ อกล่องนะทางด้านซ้ายนะ เนี่ยด้านซ้ายริมเนี้ย จะตรงนะฮะเนี่ยเห็นนะเป็นสังคติลงมาแล้วก็ตรงแต่ด้านขวาเนี่ยเห็นนะลงมาเนี่ย เราจะเห็นว่าเนี่ยปลายเส้นเนี่ยมันจะออกเฉียงนะ เฉียงออกมาตรงนี้นะเนี่ยฝ่ามือตรงเลยข้อขึ้นมานิดๆนะ เห็นนะนี่คือความแตกต่างนะอันนี้คือวัดระฆัง แล้วพระที่ว่าจะทำเลียนแบบนะฮะให้ดูผิวนะฮะ ผิวพระเลียนแบบจะทำผิวแบบนี้ไม่ได้นะคือการแห้งนะ ฟูนะ ฟูแห้งแบบเนื้อว่านนะเนื้อข้าวเนื้อกล้วยนะเนื้อผงเกสรนะ นี่ข้อสำคัญนะให้ดูซุ้มนะแล้วก็ดูองค์พระก็คือสมาธิเพชร สามก็คือให้ดูแต่ละชั้นนะเห็นไหมแต่ละชั้นเส้นนะเส้นแต่ละชั้น มันจะดูแล้วเหมือนจะหนานะฮะเขาเรียกว่าเส้นจะใหญ่กว่าวัดละไอใหญ่กว่าบางขุนพรหมนะ เห็นไหม ใหญ่กว่าบางขุนพรหมแล้วเนี่ยชั้นเนี้ยชั้นล่างเนี้ยเนี่ย เห็นไหมเราจะเห็นว่าตรงนี้นะตัดนะเนี่ยตัดเชื่อมเลยนะเนี่ยตรงลงมาไหมแล้วก็เป็นคล้ายๆร่องรางน้ำ ฝั่งตรงนี้นะเราจะเห็นว่าเหมือนออกตัดเฉียงๆนะ เห็นไหม แต่ไม่ค่อยชัดเจนนะว่าติดไม่ติดนะอันนี้คะแนนเราก็มาดูชั้นที่สองนะคู่สองนะข้างบนนะ เห็นนะให้ดูนะเนี่ย ฐานคู่สองนะ เนี่ย มุมนี้นะเหมือนมันจะตกนะในมุมทางด้านขวานะเห็นไหมเหมือนมันจะตกต่ำลงนิดๆนะทางนี้จะออกเปิดสูงกว่านะเนี่ยเส้นคู่นะฐานสองนะ นอกนั้นนะเส้นเนี้ยฐานหมอนบนเนี่ยโอเคตรงนะโอเคเนี่ยออกแหลมนิดๆนะใต้ฐานนั่งนะเนี่ยออกแหลมนิดๆต่ำนิดๆนะริมนี้นะ อ่ะโอเคนะผมไม่อยากให้ไปยึดนะให้เรามองแบบนี้ดีกว่าว่า เส้นมันจะใหญ่กว่าบางขุนพรหมนะเนี่ย ซุ้มก็ใหญ่กว่านะเห็นนะหนากว่านะหนากว่าดีกว่านะไม่ใช่ใหญ่กว่า จะหนากว่าบางขุนพรหมนะเนี่ยเห็นนะแขนเขินอะไรการวางอะไรต่างๆนะบางขุนพรหมจะบอบบางนะ โอเคนะเนี่ย แล้วก็ข้อที่ต่อมาก็คือ เนี่ยวัดระฆังนะจะมีแร่เหล็กไหลดอกมะขามพระกำแพงพระซุ้มกอนะที่ฝังอยู่ค่อนข้างจะ ชัดเจนและชิ้นใหญ่นะเพราะว่าการสร้างของท่านนะพิมพ์ฐานคู่รุ่นนี้นะ ถ้ามองตามลายแทงของมวลสารนะ มันจะสร้างอยู่ประมาณช่วง2392ถึง2397นะไม่เกิน 2,400 นะก็พูดแบบนี้ดีกว่านะ นะ2395นะ2395ถึง2397นะคิดว่าช่วงนี้เพราะว่า หลวงปู่ท่านธุดงค์ไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร2392นะ นำมวลสารทั้งหลายพระกำแพงพระซุ้มกอนะกลับเข้ากรุงเทพก็2392แล้วถ้าท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระธรรมกิตินะ กลับมาจากกำแพงเพชรนะ เมื่อปี2395นะเห็นนะรัชกาลที่4ขึ้นครองราชย์2394นะเดือนเมษานะ ส่วนพระปิ่นเกล้าเดือนพฤษภานะรัชกาลที่4แต่งตั้งเป็นกษัตริย์คู่นะเป็น พระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะก็คือเดือนพฤษภา2394เหมือนกันนะนี่ แล้วหลวงปู่สมเด็จท่านก็ออกธุดงค์จากป่ามาจากพระอาจารย์แสงนะที่ดงพญาไฟที่อำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นนะ แล้วก็เข้ามาที่ราชสำนักเขาจัดอะไรต่างๆไปรับท่านมานะ รัชกาลที่4ดีใจนะจึง เขาเรียกว่าปูนบำเหน็จหรือบำอะไรทั้งหลายให้นะ ท่านก็เลยนำไปสร้างพระนะสร้างบริจาคพัฒนาบ้านเมืองนะคือวัดวาอารามนะ แล้วท่านมีโอกาสก็เลยไปธุดงค์ไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชร2392นะ แล้วก็ได้ไปอ่านไอ้เขาเรียกว่าจานใบลานเงินนะ ที่ฤาษีหรือว่าที่เขาบันทึกไว้นะว่าพระฤาษีทั้ง9นะที่สร้างพระกำแพงพระซุ้มกอพระอะไรทั้งหลายไว้นะ ปางลีลงลีลาอะไรทั้งหลายนะ ว่าสร้างไว้ในเจดีย์นะเรียงรายมีเป็นร้อยๆเจดีย์นะ และสร้างให้ครบ 84,000 นะเพื่อสืบต่อพุทธศาสนานะก็ เมื่อท่านอ่านเสร็จนะท่านก็เกิดศรัทธานะจึงไปปรึกษาเจ้าเมืองเจ้าเมืองจึงเกณฑ์ไพร่พลทั้งหลายนะออกถางป่านะฮะ ค้นดูพระเจดีย์นะปรากฏว่าเห็นเป็นร้อยนะเป็นร้อยพระเจดีย์เลยนะแล้วก็เกิดการผุพังนะและพระ กำแพงพระซุ้มกอและพระปางลีลาเม็ดขนุนอะไรทั้งหลายนั้นหล่นมาเกลื่อนเต็มไปหมดนะท่านก็เลยบอกให้เก็บนะรวบรวมเก็บ แล้วนำเข้ากรุงเทพนะนี่ มาเป็นเจ้าวัดวัดระฆังท่านก็เลยสร้างนะพระ รุ่นนี้ขึ้นมานะ นี่คือลายแทงบ่งบอกนะพระกำแพงพระซุ้มกอเป็นชิ้นใหญ่ๆนะอยู่หลังพระนะเนี่ย การสร้างครั้งนั้นนะถือว่ามวลสารยังไม่ละเอียดนะยังไม่มีการพัฒนาเนี่ยพิมพ์พระก็ยังไม่มีการพัฒนาเห็นไหมเนี่ย เหมือนเป็นพิมพ์ไม้นะเนี่ยแกะก็ไม่ได้ลึกเนี่ย และคราวนี้ท่านมาจากบางขุนพรหมมาเป็นเจ้าวาดวัดระฆังท่านก็นำนะเขาเรียกพิมพ์บางขุนพรหมมานะ40พิมพ์นะ40แม่พิมพ์นะฮะนำมาที่วัดระฆังนะ คัดเอาที่พิมพ์สวยๆนะมา แล้วคราวนี้เมื่อท่านลงมือสร้างอะไรแล้วนะ ปรากฏว่านะช่างบ้านช่างหล่อนะ ช่างอู่ต่อเรือนะแล้วก็ช่างชาวบ้านทั้งหลายนะ ที่มีฝีมือทั้งหลายนะก็มาช่วยกันแกะแม่พิมพ์นะเพิ่มให้กับท่านนะ จนแม่พิมพ์นะ หลวงปู่สมเด็จท่านดูแล้วท่านบอกว่าทุกคนที่แกะมาให้ก็สวยกันทั้งนั้นนะ ท่านก็นำมานะทำ พระนะรุ่นนี้ขึ้นมานะ ผมคิดว่านะพระรุ่นนี้คงจะอยู่ช่วงนี้นะ2395นะถึง2397นะเนี่ยที่มาที่ไปนะ ของพิมพ์ฐานคู่นะฮะ เพราะมวลสารมันบ่งบอกนะลุงลพบุรีก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะมันก็เป็นแบบนี้นะ ตามจารึกและบันทึกต่างๆนะมันก็ออกมาแบบนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะก็ดูกันไปเนี่ยรอบๆคราวนี้เราก็เห็นนะพระกำแพงพระซุ้มกอออกเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยฮะเนี่ย เห็นนะเนี่ย พระไม่มีสวยนะยังไม่สวยนะดูการตรงการตัดดูการก่อนการเกริ่นเนี่ยนะ ผิวพรรณวรรณะการกร่อนนะ มวลสารนะก็เขาเรียกว่าเนื้อปูนขาวดินสอพองนะ แล้วก็ พวก เขาเรียกว่า ว่าน108นะแล้วก็พวก ดอกไม้บูชาพระนะผงต่างๆนะ เกสรต่างๆของท่านนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นเนื้อผงเกสรนะดูแล้ว เนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่กล้องขนาด 1000x ดีกว่านะเราจะได้เห็นความชัดเจนและความสวยงามของพระนะ ลุงลพบุรีก็คิดว่าไม่อยากจะทำยาวนะเพราะทำทีละองค์นะ เนี่ยขอปรับนิดนึงนะ โอเคนะเราก็มาดูกันเต็มๆองค์นะคราวนี้ นี่นะคือพิมพ์ฐานคู่นะให้ท่านดู เห็นนะ การแห้งการวางมือนะ ฐาน นะแล้วก็อกล่องนะเนี่ยอกจะล่องและการแห้งนะให้เราดูเนื้อนะเนื้อพระอายุนะ มันจะต้องได้นะเนี่ย ไม่ใช่เรียบกริบนะเนี่ย แล้วดูพระนะการแห้งนะมันจะเป็นเสี้ยนเสี้ยนนะเป็นตาตอนะ เราจะเห็นผงถ่านดำหรือผงใบลานนั่นเองนะเนี่ย แขนนะการยุบนะแค่นี้เห็นนะเนี่ย ร่องข้างนะการยุบให้ท่านดูนะมันมีตรงไหนแล้วที่เรียบตึงเรียบมั่งแตกมั่งไม่มีฮะเนี่ยการยุบเหมือนรอยเหนอะนะเนี่ย นะแล้วนี่นะแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยน้ำตาสนิม ในแร่เหล็กไหลดอกมะขามหรือว่าในพระกำแพงพระซุ้มกอพระกำแพงพระซุ้มกอก็ประกอบด้วยนะในเนื้อนะก็จะมีแร่เหล็กไหลดอกมะขาม นะกับ แร่เหล็กน้ำพีนะฮะมันจึงเกิดน้ำตาสนิมนะฮะเนี่ย ให้เราดูนะเห็นไหมการแห้งหดเหี่ยวความเป็นธรรมชาตินะของเนื้อ ฉ่ำแกล่งผงสีเหลืองเห็นไหมผงพุทธคุณของท่าน เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอเนี่ย อันนี้คาบอะไรฮะคล้ายๆรากไม้เนี่ย เห็นไหมเขาเรียกคราบแห้งนั่นเองนะ เนี่ย คราบยุบย่นคราบแห้ง คราบแคลไซต์อะไรพวกนี้เนี่ยเนื้อส่วนนี้ความแกร่ง เป็นมันแกร่งเลยนะแล้วก็เราจะเห็นเนี่ยผงของที่ท่านนำใส่คือพระกำแพงพระซุ้มกอ แร่เหล็กไหลดอกมะขามเห็นไหมเนี่ย เหล็กไหลไผ่ดำเห็นไหมเนี่ย แล้วครูดูความยุบยับย่นของเนื้อพระเนี่ย หนึบนุ่มยุบย่น มันจะมีหลายๆอย่างในองค์พระนะเนี่ยผงวิเศษสีขาวเห็นไหมเนี่ย เมื่อตรวจสอบแบบนี้ลุงลพบุรีไม่ซูมให้พันเท่านะ เนี่ยดูแบบนี้ก็พอเนี่ยเห็นชัดเจนนะดูกว้างๆด้วยเนี่ยฮะพระแพงพระซุ้มกอที่ฝังอยู่ แล้ววันหน้าของพระนะเห็นนะ หลายๆสีหลายๆอย่างในองค์ในจุดนะมันจะเยอะแยะเต็มไปหมดนะหลายแบบหลายอะไรนะเนี่ยเห็นไหมการเป็นจ้ำนะ เรียกคราบเป็นจ้ำนะเนี่ยแล้วก็คราบแคลไซต์ในการเยียวยาเห็นไหมเนี่ย งอกออกมาเยียวยานะเนี่ยเห็นไหมนี่ซุ้มนะเนี่ยแตกแล้วงอกออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เยียวยาเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ไม่ใช่ยุบไปเฉยๆนะเนี่ย คือแคลไซต์นั่นเองนะเนื้อนะเนี่ยงอกออกมาเยียวยาอุดนะเนี่ยร่องรอยการแตกหรือว่าเป็น หลุมเป็นร่องเป็นจ้ำอะไรทั้งหลายนะก็จะงอกออกมาเยียวยานะเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอเนี่ย พระได้อายุนะเนี่ย ท่านดูนะเห็นไหม มันไม่มีตรงไหนเลยที่ว่าจะตึงจะเรียบนะเนี่ย นะผมก็ให้ท่านดูแบบนี้ว่าเนี่ยจริงเท็จจริงมันอยู่ตรงนี้นะเนี่ย การเน่าการแห้งการหดการเหี่ยวการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ในเนื้อมวลสารทั้งหลายนะเนี่ยเห็นไหมผงถ่านดำหรือว่าผงใบลานนะเหล็กไหลกุนยวงขาวๆสีเงินนะ ลุงลพบุรีไม่ซูมให้ดูนะเนี่ยเห็นไหม ร่องรอยการยุบย่นนะเนี่ยนี่เสียนนะเสียนเอาเป็นคล้ายๆรูปกลวยนะเนี่ย อันนี้ใบหน้าท่านนะเนี่ยให้ดูนะเนี่ย ใบหน้าเห็นไหม ใบหน้าพระพิมพ์ฐานคู่นะดูการยุบย่นหดเหี่ยวนะด้านข้างนี้ใบหู เห็นไหมใบหูนะก็ตั้งแต่นู้นเลยบนแล้วลงมานะยาวมาเนี่ยมาถึงไหล่นะเนี่ยไหล่นะเนี่ยไหล่ข้างล่างนะ แร่เหล็กไหลลงมาขามนะเนี่ยการแห้งยุบยับย่นเห็นนะเนี่ยแขน อันนี้ซอกแขนนะดู เนี่ยท่านจะเห็นนะดำๆเป็นเม็ดๆนั่นนะ ก็คงจะเป็นผงใบลานถ้าไม่ผงใบลานก็เขาเรียกว่าตะไคร้ใบเสมาตะไคร้ตีนโบสถ์นะแล้วก็ลอยดูฮะการยุบย่น กันงอกออกมาเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นฮะเห็นไหมเนี่ยที่ผิวนะที่เนื้อนะ เนื้อข้าวเนื้อกล้วยนะดูนะดูตรงไหนมันก็เป็นแบบนี้หมดนะเหมือนกันหมด เห็นนะการงอกนะแคลไซต์นะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นมวลเป็นมวลเนี่ยเหล็กไหลนะเนี่ยฮะ เหล็กไหลเงินยวงนะเนี่ย ผงถ่านดำ ตะไคร้ใบเสมาอะไรว่าตะไคร้ตีนโบสถ์แล้วนี่ดูฮะ การงอกมาเยียวยานะที่เขาบอกว่าสมเด็จนะสามารถเยียวยาตัวเองได้นะดูนะ ตรงไหนที่มันแห้งแล้วมันเป็นร่องนะไม่มีฮะ เห็นนะงอกออกมาตันหมดนะเนี่ย โอเคดูฝั่งนี้บ้างเนี่ยน้ำตาสนิมแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะ เนี่ยความฉ่ำนะการงอกนะเนี่ยแคลทรงแคลไซต์นะ งอกมาเยียวยาหมดนะเนี่ยเห็นนะ เนี่ยอันนี้ก็คงจะเป็นพวกไม่คาบยางไม้ก็ เป็นคาบไอ้อะไรเนาะน้ำอ้อยเคี่ยวนะเนี่ย การงอกนะดูขอบซุ้มด้านนี้บ้างเนี่ย ย่นยุบเห็นไหมไม่มีอะไรตึงเลยนะแล้วขอบข้างล่างเนี่ย การงอกการยุบเห็นไหมเนี่ยเป็นสิ้นเสี้ยนคล้ายๆเราดูในผนังถ้ำนะที่เป็นหินงอกหินย้อยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มวลสารนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ย เห็นไหมเราก็เห็นกันชัดๆเนี่ยความจริงมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยดูซุ้มเนี่ยซุ้มนะเนี่ยดูนะ เรียบตรงไหนไหมเนี่ยการงอกการแตกแล้วก็เยียวยาฮะสีสันวันนะการเยียวยาตัวเองฮะเนี่ยดูนะ เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอฮะเนี่ย โอเคเราก็มาดูนอกซุ้มกันหน่อยเนี่ยฮะพระเขาเรียกแร่เหล็กไหลดอกมะขามหรือพระกำแพงพระซุ้มกอนะ เนี่ยดูไหมเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะดูนะการยุบย่นแล้ว เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะอันนี้ซุ้มนะฮะเนี่ย ท่านดูนะดูนะซุ้มสีซุ้ม ความแก่งความแห้งความกร่อนนะเนี่ยยุบย่น เห็นไหมเนี่ยนอกซุ้มในซุ้มเห็นไหมเนี่ย ไม่หนีกันนะทุกอย่างมันจะต้องไปด้วยกันเพราะมันเกิดพร้อมกันนะเนี่ย ซุ้มนะการหดเหี่ยวเนี่ย คาบยางไม้นะ เนี่ยน้ำตาสนิมนะ แร่เหล็กไหลดอกมะขามอะไรพวกนั้นนะเนี่ยฮะ เนี่ยดูฮะ ทุกอย่างคือความจริงนะเนี่ยที่เราเห็นได้นะเมื่อเราเข้ากล้องขนาด 1000x ดูนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูเนี่ยซุ้มนะเนี่ยแล้วก็ไล่ซุ้มกันไปฮะคันเนี้ย นะแล้วก็จะได้เห็นซุ้มเนี่ยการยุบย่นของซุ้ม เห็นไหมเนี่ยมวลสารเป็นก้อนๆเนี่ยแล้วการยุบแบบนี้เนี่ย เห็นไหมเพราะมันไม่ได้ยุบไปด้วยแม่พิมพ์นะอันนี้เขาเรียกว่ายุบด้วยธรรมชาติของเนื้อพระนะ ถ้ายุบแม่พิมพ์เนี่ยมันจะไม่เห็นรอยยุบย่นก่อนเป็นเส้นเป็นสายแบบนี้เป็นเสี้ยนนะเนี่ย เห็นไหม ถ้าแม่พิมพ์มันจะไม่เป็นเสี้ยนมันจะเรียบนะเนี่ยมันจะเรียบเหมือนผิวแบบนี้นะแต่ถ้าแบบนี้ดูนะเนี่ยการงอกนะ รอยจ้ำการงอกนะเนี่ยเหมือนรากผักชีเหมือนรากไม้อะไรเนี่ยเห็นไหมงอกเป็นเส้นๆเป็นตอๆอะไรเนี่ยเต็มไปหมดนะอันนี้เขาเรียกว่าผิวธรรมชาติที่มันยุบย่นและแห้งนะเนี่ยเป็นเส้นมั่งกร่อนมั่งยุบมั่ง ฮะเนี่ยให้เราดูนะเนี่ยซุ้มนะฮะเนี่ยดูนอกซุ้ม เนี่ยเหล็กไหลแร่ดอกมะขามหรือพระกระแพงพระซุ้มกอนะฮะ หรือว่าเหล็กไหลไผ่ดำนะฮะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขอบนอกก็ไล่ดูได้เนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างมันธรรมชาตินะฮะเนี่ย ที่เราดูแล้วมันปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือธรรมชาตินะเนี่ย รอยจ้ำรอยแห้งนะเนี่ยคราบไขขาวไข น้ำตาลนะเนี่ยแร่เหล็กไหลดอกมะขามพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยดู เห็นนะเราก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้เนี่ย ด้วยอายุของเขานะเนี่ยดูนะ มันมีตรงไหนตึงบ้างนะเนี่ยไม่มีแล้วยุบย่นนะเนี่ย แห้งยุบย่นคราบแคลไซต์นะเนี่ยฟองเต้าหู้ นะข้างลงข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเต็มไปหมดนะมันเป็นแบบนี้นี่คือลักษณะธรรมชาตินะให้เราดูให้เป็นนะเนี่ยพอเราดูเป็นว่าเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองฮะเนี่ยเหล็กไหลฮะไผ่ดำ เห็นไหมเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ยดูนะเนี่ย เราดูฟองเต้าหู้นะเอามาเป็นก้อนเป็นมวลเป็นมวลเป็นก้อนนะเนี่ยแร่เหล็กไหลดอกมะขาม เห็นไหมเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะไขขาวคราบไขขาวเนี่ยฟองเต้าหู้ เห็นไหมเนี่ย ดูตรงไหนมันก็เป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหม พอความจริงมันอยู่ตรงนี้นะอ่ะโอเคนะนี่คือด้านหน้านะให้ได้ดูกันในความจริงนะ หลวงลพบุรีก็ให้ดูนะอันนี้มันดูด้านหลังมากฮะด้านหลัง รอยแห้งรอยยุบจ้ำ <coughs> นะเนื้อของพระเห็นไหม พระกำแพงพระซุ้มกอนะที่เรียบก็เรียบนะที่ยุบก็ยุบที่เป็นจ้ำก็เป็นจ้ำนะเหล็กไหลนะไผ่ดำ เนี่ย เหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะพระกำแพงพระซุ้มกอ เนี่ยไล่ไปนะขอบซุ้มเนี่ยไม่ใช่ขอบซุ้มแล้ว ขอบองค์พระนะเนี่ยเห็นนะ เห็นนะเนี่ยการเยียวยาให้ท่านดูเนี่ย การงอกมาเยียวยาไหมเนี่ยรอยแตกรอยยุบรอยจ้ำนะเนี่ย นี่เนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอนะแล้วก็เหล็กไหลนะเนี่ย รอยจ้ำรอยช้ำรอยอะไรต่างๆเนี่ยการงอกออกมาเยียวยานะเนี่ย ผุดออกมานะ ทั้งผุดทั้งงอกนะเนี่ยทั้งยุบ เนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอเห็นไหม เนี่ยทั้งผุดทั้งงอกนะเอามาจ้ำนะเนี่ยเต็มไปหมดนะเนี่ยรอยจ้ำรอยช้ำนะเนี่ย ก็คือคราบในน้ำปูนน้ำว่านนะ ที่ออกมานะเนี่ยเห็นนะพระกำแพงพระซุ้มกอนะดูนะ เนี่ยก็เป็นของมันอย่างเงี้ยความจริงมันก็เป็นอย่างเงี้ยจริงๆนะพระแท้นะเนี่ย มวลสารเนี่ย ในเนื้อของพระนะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะเนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอแร่เหล็กไหลดอกมะขามแร่เหล็กไหลเงินยวงนะฝังอยู่ในเนื้อเนี่ย เห็นนะ ดูตรงไหนมันก็เต็มไปหมดนะเนี่ย เห็นนะพระกำแพงพระซุ้มกอการเยียวยาเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอเนี่ยการเยียวยาสีสันวนาที่ ออกมาอุดรอยแตกนะที่เป็นร่องเป็นรอยนะเนี่ยเห็นนะการเยียวยาตัวเองฮะเนี่ยผง สีเขียวฮะ เนี่ยเหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะเหล็กไหลไผ่ดำเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เห็นเนี่ยก็ดูการเยียวยาเห็นไหม เป็นทางแบบนี้สีคนละสีกันเลยนะกับเนื้อผ้าเห็นไหมในการเยียวยา นะ เนี่ย พระกำแพงพระซุ้มกอนะเป็นก้อนใหญ่เลยนะเนี่ย พอช่วงนั้นนะท่านกลับธุดงค์มาจากกำแพงเพชรนะท่านก็นำมาสร้างนะก็เนื้อพระยังไม่ละเอียดนะพระกำแพงพระซุ้มกอจะเป็นออกเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นแร่เหล็กไหลดอกมะขามอยู่ในเนื้อพระกำแพงพระซุ้มกอแล้วก็เหล็กน้ำพีอะไรพวกนี้เนี่ยผงสีเขียวนะเนี่ย อยู่ใต้ผิวนะเนี่ย เห็นไหมเนื้อเห็นไหมแต่ละนั่นแต่ละจุดแต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยนะเนี่ย ถ้าเหมือนกันเป็นปื้นเดียวกันสีเหมือนกันนะแสดงว่าไม่ใช่แล้วนะเนี่ย โดยอายุวันหน้าของเขานะเนี่ยแต่ละชั้นนอกชั้นในผงถ่านดำหรือผงใบลานเนี่ยก็จะกระจายดำๆเต็มไปหมดนะ ร่องรอยปูไต่รอยรูเข็มนะรอยจ้ำนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยธรรมชาติทั้งนั้นนะเนี่ยพระกำแพงพระซุ้มกอนะ ดูขอบนะเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยความจริงหมดนะ ดูง่ายอะเด้อ เห็นไหมเนี่ย ชิ้นใหญ่ๆเลยพระกำแพงพระซุ้มกอเนี่ยดูมวลสารดูอะไรต่างๆเนี่ย แต่ละชิ้นแต่ละนั่นนะเนี่ยเราได้เห็นกันนะชัดๆเนี่ย อันนี้คือความจริงอะที่ผิวพรรณวันนะนะเนี่ยเห็นไหม พระที่ได้อายุการแห้งหดเหี่ยวยุบยับย่นนะมันจะเป็นแบบนี้นะเนี่ย ทุกอย่างดูอะดู มันแต่งได้มันทำได้เหรอฮะแบบเนี้ยทำไม่ได้ฮะเนี่ย อันนี้คือเรื่องธรรมชาตินะ พระได้อายุและพระที่ถูกต้องนะเห็นนะเนี่ย แต่ละอย่างแต่ละที่นะท่านดูได้เลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย แล้วผงถ่านดำหรือว่าผงใบลานเนี่ยเล็กๆก็ดำๆแล้วก็จะกระจายเต็มไปหมดนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมการยุบยับย่นนะรอยพรุนรอยอะไรต่างๆรอยจ้ำนะเนี่ย อ่ะโอเคนะก็ให้ได้ดูได้ชมกันคิดว่าไม่ถ่ายข้างนะเดี๋ยวมันจะยาวมากไป ก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันนะ23 นาทีอ่ะโอเค นะฮะองค์เดียวก็คงทำไม่นานแค่นี้ก็มาทดลองทางแม่เหล็กกันนะฮะ ดูดแรงฮะ เพราะเหล็กไหลแร่ดอกมะขามอะไรต่างๆ มีเยอะนะเนี่ย เอ๊ะมันมีภาพอยู่เฉยๆไม่ชัด โอเคฮะดูให้รู้ก็พอนะเนี่ย ก็คิดว่าดูดแรงเนี่ยล้มใส่นะเนี่ยเห็นไหมล้มใส่ เนี่ย กว่าจะชัดขึ้นมาเนี่ยเนาะ เนี่ยเอาใหม่นะเนี่ยเราล้มนอนไปด้านหน้าด้วยนะเนี่ย เนี่ยลมใส่เนี่ย ยกได้ฮะเนี่ย และเหล็กไหลดอกมะขามเยอะนะเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงอะไรพวกนี้เยอะนะฮะเนี่ย จัดจ้านด้วยมวลสาร นะ แล้วก็เป็นเนื้อผงเกสรนะฮะ ฟูนะ ผงเกสรฟูน้ำปูนน้ำว่านนะเห็นชัดเจนอะไรทุกชัดเจนทุกอย่าง แล้วลักษณะซุ้มพิมพ์องค์พระนะจะออกหนานะฮะออกหนา นะไม่ว่าแต่ละชั้นถ้าบางขุนพรหมจะบางกว่านี้นะฮะนี่ลักษณะพระวัดระฆัง เพราะมวลสารเป็นของวัดระฆังนะฮะ แล้วก็พิมพ์ก็คนละพิมพ์กันกับบางขุนพรหมนะฮะ อ่ะโอเคนะสำหรับคลิปนี้คิดว่า25 นาทีไม่ยาวไม่สั้น ก็คิดว่าพอดีพอดีนะได้ชมกันนะ ทุกอย่างลุงลพบุรีก็ถ่ายให้ดูนะอธิบายให้ฟังแล้วก็ถือว่า ถ้าดีมีประโยชน์นะสั้นๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกดหัวใจให้ซึ่งกันและกันเนื้ออะไรทุกอย่างก็ทำออกมานะไม่ได้เสียเงินนะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะให้แก่ผู้ ที่ ทำคลิปให้ท่านได้ชมได้เรียนรู้กันนะฮะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ลุงลพบุรีก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ